สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอรับสู่การรีวิว s h figuarts Ultraman Z นะครับ ก็เรียกได้ว่าในที่สุดนะฮะก็มาถึงมือผมแล้ว ขออภัยมาถึงมือผมแล้วนะครับ กับ Ultraman Z นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอ่า อีกหนึ่งซีรีส์อุลตร้าแมนนะครับที่เยี่ยมยอดที่สุดในปีนี้นะครับ เพราะว่ามีทั้งความสนุกดราม่าความมันอะไรต่างๆที่ ตัวซีรีส์เนี่ยได้ถ่ายทอดออกมานะครับ รวมถึงเรื่องของหน่วย Storage ที่ไม่ได้มาในแบบของหน่วยพิทักษ์โลกในสมัยเก่าของซีรีส์อุลตร้าหลายๆซีรีส์นะครับ ตัว Storage เนี่ยผมขอพูดนิดนึงแล้วกันเพราะว่าผมชอบหน่วยนี้พิเศษเลยนะนะครับหน่วย Storage เนี่ยผมมองว่ามันเป็นหน่วยที่มีบทเด่นค่อนข้างเยอะนะในในช่วงของต้นซีรีส์ถึงประมาณกลางๆซีรีส์เนี่ยหรือช่วงท้ายซีรีส์เลยก็ยังมีบทเด่นนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้ขับหุ่นยนต์มาสู้กับสัตว์ประหลาดเองโดยไม่ต้องพึ่งพลังของอุลตร้าแมนนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาจะพึ่งบ้างถ้าหากสัตว์ประหลาดตัวนั้นมันแข็งแกร่งจริงๆนะครับก็เลยทำให้หน่วยนี้เนี่ยมันดูมีอะไรมากกว่าหน่วยพิทักษ์โลกเก่าๆที่ต้องขับเครื่องบินไปให้สัตว์ประหลาดจริงตกแล้วก็อุลตร้าแมนมาช่วยนะครับประมาณนั้นแหละกันนะสำหรับหน่วยนี้นะครับก็สรุปโดยรวมนะครับเป็นซีรีส์ที่สนุกมากนะครับใครที่ยังไม่ดูซีรีส์ของ ultraman Z นะครับก็ควรจะไปลองหาดูบ้างนะครับกับซีรีส์ของ ultraman Z นะครับ โอเคนะครับก็ขอจบเรื่องของ ultraman Z นะซีรีส์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเราก็มาดูตัว figure กันเลยดีกว่านะครับก็ตัว figure นะผมทำ preview ต้นๆไว้แล้วนะครับก็ใครที่เคยดู preview เนี่ยผมก็ขอข้ามนะฮะช่วง unbox ไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ไปดูในส่วนของตัว figure แบบเต็มๆกันเลยแล้วกันนะครับและนี่คือหน้าตาของ s h figuarts Ultraman Z นะครับร่าง Alpha Edge นะครับก็ตัว figure นะครับก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้สวยนะครับคือถึงเราไม่ได้มองใกล้ๆนะฮะแต่ตัว figure เนี่ยผมมองจริงว่าสวยมากๆนะครับก็ก่อนที่เราไปดูตัว Ultraman Z นะครับเราก็มาดู Accessory ก่อนนะครับ Accessory ของ Ultraman Z มีทั้งหมดด้วยกันสองชิ้นนะครับคือ Color Timer และมือนะฮะมือมีทั้งหมดสี่แบบนะครับคือมือกำมือเรียงนิ้วนะครับมือเรียงนิ้วแบบอ่า หยิกนิ้วนิดนึงนะครับแล้วก็มือสำหรับแบบคลายนิ้วแล้วปล่อยออกมาเป็นท่าต่อสู้นะครับคือมือนี้นะครับก็มาทั้งหมดสี่แบบด้วยกันนะครับมาให้เปลี่ยนกับตัวของ Ultraman Z นะครับแล้วก็ตัวของ Ultraman Z นะครับเขาก็จะมีโบชัวนะครับเป็นเล่มนี้มาให้นะครับซึ่งดู drop กว่าตัวของไทกะมากนะครับนี่เป็นเล่มนี้นะฮะซึ่งเขาก็จะมานำเสนอของ Ultra Mask นะครับแล้วก็ตัว figure นะครับแล้วก็รวมถึงชื่อของลายนี้ว่า Ultra Art นะครับตอนนี้ก็ อุลตร้าแมนเนี่ยเขาก็มีลายเป็นของตัวเองแล้วคือ Ultra Art ไปเลยนะครับเหมือนกับ Monster Art นะครับอ่ะ นะฮะก็มาดูตัว figure กันเลยดีกว่านะครับ อ่าเราเริ่มจากส่วนหัวนะครับส่วนหัวนะครับต้องบอกเลยว่าปั้นเขามาได้สวยมากนะครับก็ มีการปั้นพวก detail ของส่วนหัวส่วนเขาส่วน พวกร่องพวกรอยอะไรเนี่ยออกมาครบนะครับส่วนมากนะฮะส่วนหัวนะครับส่วนตรงตรงจุดตรงหน้าผากนะครับเขาจะเป็นชิ้นทึบแล้วเขาก็แต้มสีลงไปนะครับไม่เหมือนกับตัวตัวของเซเว่นนะที่เขาเป็นชิ้นใสไปเลยนะครับอ่า ส่วนหัวเนี่ยโดยรวมนะผมชอบหัวสุดละเท่นะฮะเก็บดีสวยมากนะครับส่วนดวงตานะครับเขาก็จะมี texture ด้วยนะครับค่อนข้างจะเรียกได้ว่า ส่วนหัวของบันไดเนี่ยเขาเก็บ detail ได้ดีมากนะครับ แล้วก็มาถึงส่วนตัวนะครับซึ่งเขาก็จะปั้นเกราะพวก detail เกราะพวกนี้มานะครับซึ่ง detail เกราะเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีการลง detail ได้ตามซีรีส์นะครับเหมือนกับในซีรีส์มากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีเรื่องของ layer เกราะเนี่ยเขาก็ลงได้ดีนะครับแล้วก็จุดที่ผมชอบเลยคือลายเส้นสีน้ำเงินเห็นไหมครับอ่าขอใบไม่ใช่สีน้ำเงินสีสีฟ้านะครับบนตัว figure หรือตัวเกราะเนี่ยเขาก็ทำออกมาด้วยนะครับก็เลยเป็นอะไรที่แบบชอบตัวนี้มากนะครับเรื่องของเกราะสวยมากนะสวยทุกจุดเลยนะครับแล้วก็ลายเส้นสีฟ้านะครับ แล้วก็ body นะฮะการลงสีเนี่ยก็จะมีสีตก คิว ซี ไปนิดนึงนะฮะแต่โดยรวมก็จุดเดียวนะครับก็อย่างอื่นดีหมดนะครับสีเนี่ยสีเงินเนี่ยผมมองว่าสีเงินเป็นสีที่แบบโดดสุดละนะครับเพราะว่ามันทำให้ตัว figure เนี่ยมันดูแบบสะท้อนแสงวิงวังนะครับดูค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับสีเงินนะครับแล้วก็สีที่ช่วยให้เด่นเลยคือลายเส้นสีฟ้าบนตัวนะครับมาเป็นช่วยให้ตัว figure เนี่ย มันดูเตะตานะครับก็โดยรวมเลยเนี่ยตัว figure ตัวนี้เนี่ยดีมากนะครับสำหรับซีรีส์ของ Ultraman Z ตัวนี้นะฮะหรือ ก็คือ Ultraman Z Alpha Edge ตัวนี้นะดีมากนะครับอ่าแล้วก็ส่วนของเรื่องจุดขยับที่ผมเคยคุยกันไปในช่วงของคลิป preview นะครับว่าตัวของ Ultraman Z เนี่ยเขาจะมีการขยับช่วงต้นแขนนะครับซึ่งอ่า พอผมมาลองจับตัว figure ดูแล้วนะครับ เขาก็เป็นจุดขยับแบบเดิมนะครับไม่ใช่เป็นจุดขยับแบบตัวของกิงกะ นะครับ ก็คือเป็น การหมุนทั้งแขนไปเลยอย่างนี้นะครับไม่ใช่แบบ หมุนต้นแขนได้รอบแบบกิงกะนะก็น่าเสียดายจุดนี้นะครับที่ทางบันไดเขาไม่ได้ทำมาแบบกิงกะนะครับอันนี้ผมก็ลุ้นนะ นะครับจุดตรงต้นแขนตัวนี้แต่ก็ทำมาเป็นแบบว่า เป็นต้นแขนแบบอุลตร้าแมนทุกตัวนะครับเลยน่าเสียดายไปเลยนะครับสำหรับต้นแขนนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับจุดขยับที่ผมได้พูดคุยไว้ในคลิป preview นะครับแต่โดยรวมนะตัว figure นะครับ detail สวย นะครับจุดขยับเนี่ยผมมองว่าไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้นะครับเขาน่าจะ setting action อะไรมาได้เยอะอยู่นะครับโอเคนะครับเราก็ มาเริ่มกับชิ้นส่วนที่เราต้องเปลี่ยนกันก่อนนะครับคือ Color Timer นะครับซึ่งวิธีการเปลี่ยน Color Timer ของ Ultraman Z เนี่ยก็ง่ายมากนะครับคือให้เราดันช่วงอกออกนะครับ ช่วง Color Timer ของเขาเนี่ยอย่างนี้ขึ้นดันขึ้นนะครับอย่างนี้ เนี่ย ดันขึ้นนะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับเนี่ย นะครับ เสร็จละนะครับ แล้วก็ให้เอาตัว Color Timer สีแดงนะครับเสียบกลับเข้าไปดันลงนะครับประมาณนี้นะครับโอ้โหเสร็จแล้วนะครับก็จะได้เป็น ultraman Z ในเวอร์ชันหมดเวลานะครับซึ่งสีของ Color Timer นะฮะเป็นสีออกแนวชมพูอีกแล้วนะครับสีโปรดเลยนะครับเพราะสี Color Timer สีชมพูเนี่ยผมชอบนะครับมันสวยดีนะครับแล้วก็ดูเข้ากับตัวพวกลายอุลตร้าแมนดีนะครับสำหรับ Color Timer สีชมพูนะครับก็ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย Color Timer ค่อนข้างจะเป็นจุดที่อันตรายนิดนึงนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะ เรียกว่าหลุดได้ง่ายเนี่ยสมมุติผมผมเล่นผมเล่น ยกตัวขึ้นนะเนี่ย นะครับเนี่ยพเยอะละ นะครับค่อนข้างจะเป็นจุดที่เสี่ยงที่สุดนะครับเพราะว่ามันอาจจะหลุดได้ง่ายเวลาเราจัดท่าทางนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะกับตัวของ figure ultraman Z Alpha Edge นะครับต่อจากนี้ก็ขอไปชมท่า action ต่างๆของตัว figure กันได้เลยนะครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว s.h.figuarts Ultraman Z ร่าง Alpha Edge นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น s.h.figuarts อีกตัวหนึ่งนะครับในลายของ Ultraman Z ที่เรียกได้ว่าทำ detail รายละเอียดแล้วก็ลงสีมาได้อย่างครบตามซีรีส์นะครับส่วนเรื่องของจุดขยับของตัว figure ตัวนี้นะครับผมขอพูดเพิ่มเติมนะครับเรื่องจุดขยับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะไม่มีปัญหาในช่วงของส่วนบนนะครับแต่จะมีปัญหาในช่วงของขาอย่างเดียวเลยนะครับเนื่องจากตัวขาเนี่ยมันมีเกราะอยู่นะครับทำให้เวลาที่เราขยับเนี่ยมันจะเกิดการโดนกันขูดกันแล้วจะเกิดเป็นรอยนะครับซึ่ง ถึงแม้จะพยายามดึงขาลงนะครับเพื่อไม่ให้โดนเวลายกขึ้นนะครับแต่เวลาที่เรากางขาออกเนี่ยมันก็โดนกันอยู่ดีนะครับก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าเสียดายไปสำหรับ figure ตัวนี้นะครับก็โดยรวมแล้วคะแนนของตัว Ultraman Z ตัวนี้นะผมให้อยู่ที่เก้าเต็มสิบนะครับเป็นคะแนนที่ผมค่อนข้างจะดีแล้วก็ผมมองเนื้องานแล้วคือไม่มองเรื่องของตัว starter ไม่มองเรื่องของอะไรเลยนะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าทำมาได้ดีนะครับเสียแค่จุดเดียวนะครับโอเคนะฮะก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิวครั้งนี้นะครับถ้าใครรับชมวิดีโอนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำออกมาในช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ